อย่าให้สิ่งนี้ครอบงำตัวคุณจนกระทั่งคุณไม่ไปถึงไหน โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์อันดับแรกเลยคืออดีต อดีตที่มันล้มเหลวผิดพลาด จนทำให้คุณไม่กล้าคิดจะทำอะไรใหม่ ๆขึ้นมา คุณลองปล่อยวางอดีต และมาสร้างตัวตนใหม่ของคุณในปัจจุบัน อันดับ 2 เงิน คุณจะต้องมีเงินจำนวนที่คุณรู้สึกสบายใจ และเป็นที่สนใจของคนอื่น ไม่ใช่ว่ามีจนมากมายฟุ้มเฟ้อหรือแม้กระทั่งอัตคัดขัดสน เอาแค่คุณมีแล้วคุณรู้สึกสบายใจ และไม่เดือดร้อนใครก็พอ เอาเป็นว่าคุณอย่าพยายามหาเงินให้มากที่สุด จนกระทั่งคุณเป็นทาสของการหาเงิน และคุณจะไม่มีความสุขกับการหาเงินที่ได้มา อันดับ 3 บุคคล เมื่อคุณต้องการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะต้องไปสอบถามคนอื่น เพื่อให้คนอื่นตัดสินใจแทนคุณ อันนี้ผิดพลาดอย่างยิ่ง คุณจะต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเองในอนาคต คุณจะต้องยืนเป็นต้นเหตุในความสำเร็จหรือในความผิดพลาดของคุณ และเมื่อนั้นนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะโตขึ้นด้วยตัวของคุณเอง และไม่มีใครทำให้คุณล้มได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ